สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ว่าจะมาถ่ายบรรยากาศ มาฝาก พี่ฝากน้องนะครับเนาะนะครับ ก็ ที่นี่นะครับจะเป็นสวน ยายหลอนนะครับสวนเถาแม่นะครับเพิ่นปลูกบักแตงไว้นะครับบักแตงกำลังออกหมากกำลังงามงามครับแตงเพิ่นนะครับ แล้วก็ปลูกบักแตงนะครับปลูกบักทั่วนะครับ อันนี้เอามาฝาก นะครับเด้อนะครับบรรยากาศนะครับ อันนี้ปลูกบักทั่วนะครับ บรรยากาศอยู่ข้างบ้านนะครับ บ้านนะครับ แต่ว่ามันก็ตอนนี้ฝนตกดีมันก็เลยเขียวนะครับ ด้านข้างอาจจะเป็นกอไผ่นะครับ ปลูกไผ่กิมซุ่งไว้นะครับ ค่ะ หลายต้นอยู่นะครับกำลัง ออกนอนะครับ ด้านข้างอาจจะเป็นเข่า ก็เพิ่งตัดออกไปนะครับเพราะว่าหญ้ามันหลายนะครับ นี่คือบรรยากาศด้านข้างนะครับเนาะนะครับ เห็น พี่น้องเพิ่นอยากเห็นนะครับ เพิ่นจะเห็นบรรยากาศ ถ่ายมาให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่านะครับ นะครับ แล้วช่วงนี้มันเป็นฝนตกใหม่ๆมันเขียวครับ นะครับอันนี้เขา หน้าดำครับตัวนี้ครับดำนะครับ มันแห้งมาช่วงนึงก็เลยดำนะครับ มีนะพร้อมนะพี่น้องนะครับผมปลูกไอ้ ดอกกระเจียวไว้นะครับนี่ดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวไว้แต่ว่ากินไป หลายต้นแล้วหลายดอกแล้วนะครับ <laughs> นะครับนะ เจียว
อ้าวสวัสดีค่ะ สิตำหมักแตงมื้อนี้ เมนู ตำหมักแตงกับย่างพวงนมแล้ว
ได้ยังมัน โอ้ ผงนมครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศเท่ากับอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับเนาะได้
อ้าว
พวงนมมานะครับแม่เนาะ
แมน
โอ้พวงนมพุ่นนะ พวงนมย่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ สีตำบักแตงสู่กินเนาะครับเนาะ
ตำหมักแตงสวนเฮาแล้ว
ฝีมือยายหลอนสีตำสู่กินนะครับ
ตำหมักแตงสวนแล้ว บ่ต้องใส่หลายเนาะมันเผ็ดเนาะ เผ็ดหลายกับกินบ่ได้
ตำเลยแม่ครับผม
ต้องใส่หลาย
ตอนนี้ก็ บรรยากาศดีนะแม่เนาะช่วงเช้านะครับ เมื่อกี้นี่ผมไปทะเบิ่งสวนเจ้ามาสวนบักแตงบักแตงกับ ปลอดสารพิษครับของยายหลอนเนาะนะเพิ่นเฮ็ดไว้ปลูกไว้นะครับ ตำ
ปลูกเอง
ครับ ตำบักแตง กินว่าซั่น
ปลูกเองปลอดสารพิษยาบ่ได้ฉีดจ้าเทื่อพี่น้อง เพราะว่ากินบ่ได้เจ้าของ เฮ็ดกินเอง เดี๋ยวปาดมะนาวกัน
สิมากินตำบักแตงฝีมือยายหลอน
ตำหมักแตงกับย่างพวงนมมื้อนี้ คิดว่าสิถูกใจอยู่ดอก
โอ้ปลาแดกตอนแล้วตัวนี้
ปลาแดกกับปลาแดกตอนปลาแดกเฮ็ดเองได้นี่
<laughs> ครับปลาแดกเฮ็ดเองครับปลาแดกยายหลอนเฮ็ดเองครับผม
บ่ได้มาจาก สารอย่างอื่น เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเองทำเองโลดนะ ถ้าท่านก็กินบ่ได้ไปกินอย่างอื่นก็ อันตราย ใส่ชูรสก่อน เอาชูรสก็ได้ ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าแต่ว่า มันก็อันตรายแน่ เพราะว่าสารพิษมันมี โอ้
โอ้ตำลายใช่ไหม
เจ้าของตำก็จะเจ้าของน้ำลายสิเหี่ยเด้
เอาเลยหลายเลย ผมจัดหนักๆเลย <laughs>
เพราะว่าเจ้าของก็เคยกินอยู่ตลอด ทุกมื้อทุกมื้อ ลูกบ่เคยได้กินนำ ตำแตงก็เลยตำสิเยอะๆแน่พี่น้อง
ส่วนมากผมมีแต่ผมตำเองเนาะ
<laughs>
มันนี้ แม่มันจัดให้เลยนะครับเดี๋ยวตำให้ถ้วย ถาดใหญ่ๆเลยมันว่า <laughs>
เจ้าของกินเองทุกมื้อเด้ ลูกบ่เคยได้กินจักเทื่อก็ตำให้กิน เอาเยอะๆแน่แม่ว่าซั่นเอาซิมก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอด อีกสักหน่อยจ้า อ้าวได้ที่แล้ว น้ำลายเหี่ยเว้ย น้ำลายเหี่ยเด้ผู้ซอยก็ได้ซอยพวงนมเนาะ สิบ่ให้น้ำลายเหี่ยจังไดเว้ย ตำบักพริกพร้อม อ่ะกินน้ำไปยังซอยน้ำไปยังเลย จังแซ่บ รอก่อน ตอนบักใหญ่พวงนม โอ้ กิน เจ้าของซอยกับเจ้าของน้ำลายเฮียเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ
อากาศเย็นโชยโชยเด้พี่น้อง
ครับ วันนี้ก็อยู่กับยายหลอดให้เก่านะครับแม่มากินข้าวนำ
หิวข้าวพอดีพอดีมากินพอลูกเฮ็ดอ้าว
มาเปิดเริ่มเนี่ย ครับ
มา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 กินนำกันพี่น้อง
ทิปข้าวหน่อยๆได้อมื้อนี้ <laughs> ห่อนๆที่เก่านะครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูนะครับแม่เนาะมีตำแตงนะครับ
ตำแตง
ตำแตงกับย่างราวนมนะครับพวงนมนะพี่น้องนะครับก็ เป็นแนวกินแซ่บๆเลยมื้อนี้เอ้าแม่ จัดเลยครับนะครับ
ปลาแดกใส่ปลาแดกตอนพร้อมพี่น้อง
ใส่ปลาแดกตอนนะครับ <laughs> น้ำลายไหลเลยแม่กินเลยแม่ <laughs> ย่างพวงนุ่มนะครับพี่น้อง พวงนุ่มก็ มีเจียวผมเด้ <laughs> เจียวก็ตำหมักเตะ น้ำหมักเตียง
เจียวทุกตำบักแตง
แซ่บของแท้เลยครับพี่น้อง
ตำบักแตงกับฟอง
ตำหมักแตงเนี่ยเบิ่งบ่เป็นตะเผ็ดไป บักพริกดิบ
บักพริกดิบบ่ใส่
ครับ
ขา
พวงนุ่มมันใหญ่พวก ยำพอดีเลยแม่ จำแตงนะ
สดเอาเด้อนะตำบักแตง
แซ่บต้องกันเด้อครับเด้อ เป็นสดเอาคือว่าแม่ยุบมันบ่ บรรยากาศก็อยู่ไฮ่อยู่นาก็เอาไปหน่อย บรรยากาศกันได้
ลมเย็นโชยโชย
นี่ครับ
สดชื่นดี
ว่ามันง่ายไหมเนาะพวกเราโอ้ย ไม่หนอกเด้อย่างราวนม พวกนุ่มใหญ่เนาะ กินมันเบิดบ่ได้แม่
บักแตงกับหน่วยบ่งามปานใดดอกเพราะว่าปลอดสารพิษ
ผักกระถิน ผักกระถินเอาอยู่ข้างบ้านล่ะ
ตามธรรมชาติโลดพี่น้องเอ้ย ผิดอย่างหนึ่งบ่ถนัด แก้วบ่ค่อยดี แต่หันยังเบิดอยู่บ่
บ่เผ็ดกับพริกดิบเนี่ยมา
จังสิซอยน้อยๆใส่
บรรยากาศดีดีเนาะ ยามเช้า บรรยากาศดีขนาด
นิดหน่อยก็ได้
แซ่บไหมเนาะ ตำหมึกแตง ตำหมึกแตงปลอดสารพิษ อัน แฟนครับเป็นถามหาถามแม่หลอนดีๆถามเจ้า
กำลังหิวพี่น้อง
คุ้ม
อากาศก็เย็นช่วยช่วยพอดี <coughs> กินของแซ่บๆยามใดก็คือเห็นหน้าหน้า คุยห้อง
บ้านกินกับหน้านะมัน หน้าโกนสอเรือนทอง มันเป็นน้องพ่อแม่ครับ ไม่น้องแม่เลยน้องอีหลีครับ มันมาเล่นน้ำพอดี
เว้าดูแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นดีเจเก่า หรือเว้าบ่เศร้า
แล้วเป็นดีเจเก่า ออกเก่งหาครับ
เขาเป็นดีเจเก่าเขาเว้าบ่เศร้า
<laughs> เว้าดู
เว้าดู
ดีเจ
ทั้งนี้เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดดอก แต่ว่าดีใจอย่างหนึ่ง คือลูกได้มากินข้าวนำ
นี่ปลาแดก
ลูกพากิน ลูกจังว่ากินข้าวแซ่บกันลูกมา
โอ้ยว่าจะบ่เผ็ดเผ็ดอยู่
โอ้ย ลูกเผ็ดจังไดเนาะ ซ้ำนี่สิไปใส่จนแดงมันสิไปกินได้เนาะ ก็ฮ้อนใจตายเลย
ราวนม นี่ครับเด้อนี่น้องเบิ่ง ราวนม อย่าง ต้องให้อะ ยำพวดๆดีว่ะ
บ่พอคือตับปานใดแล้ว แก้วเฮาบ่ดีหว่า บ่พอคือตับปานใด เออถนัดอีหลีก็กินปลาแหล้วถนัดแฮง
ว่านเนี่ย ยายหลอนยายว่าจะให้ยายหลอนไปกินข้าวนำเนี่ย มันกินปลาดิบไปเนาะ
กินปลาดิบบ่เป็นคือเขาเนาะ เลยบ่กินนำเขา
ส่งตัวแทนไป สอเรือนทอง
โอ้ดูเนี่ยจิ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นดีเจนะ เขาก็เลยมีความเบาหลาย
แซ่บครับแม่ แซ่บของแท้นะครับพี่น้อง อาหารแบบบ้านๆ ไปถามพี่น้องอยู่ว่า เคยกินบ่ครับอ่อมหวายแกงอ่อมหวาย เดี๋ยว มื้อหน้าเอาแกงอ่อมหวายได้ไหมเนาะ
เดี๋ยวหน้าสิอ้อมไว้
อ่อมหวายสู่กินครับ
มันสู่พี่น้องกิน
อ่อมหวายมันอยู่ขมๆพี่น้อง
ขมอยู่แล้วคันเฮ็ดบ่เป็น
บ่อ้อมบ่
มันมีวิธีอยู่ มีวิธีอ่อมบ่ให้มันขม ใส่เครื่องแล้วก็
เอาไหมเอาไหมนะ เอาเขียงมา ไป
ชอบ ทางนั้น
ไม่อะไรประมาณ
อยากอ่อมหวายเนี่ยมันแซ่บๆเนี่ย
ครับ พวงนม อย่างพอดีเลยเนาะ อย่างพวงนมอย่างพอดีเลย ยำดีขนาดแซ่บขนาดนี้พวงนมงัวนะครับ
กินบ่คิดแล้วของเจ้าของเฮ็ดเองเนาะ
จะกินหนูอยู่ไหม
กิน
ปิ้งหนูกินจักมื้อเนี่ยหาหนูมาเนี่ย เดี๋ยวไปใส่บ่วงก่อน โอ้โห
ใส่แน่แห้งสั่งมันกัดเข่าแม่
มัน
อยากยามแน่เว้ยเฮาเราไป
เดี๋ยวนะ ยุบไปเลย ใส่มือแล้ว ว่า เมื่อก่อนเนาะ กินแกงเห็ดปวกโอ้แซ่บนะแม่เนาะ
นะปวกสุดยอดเลยเว้ย
แกงเห็ดปวกก็อ่อมน่องงัวโอ้ สุดยอดพี่น้อง สองเมนูใส่กันเลยโอ้ อันข้างบ้านมันว่าให้แกงนงอันงัว โอ้โห เริ่มมือขึ้นแล้วมัน
อากาศครึ้มๆเย็นช่วยๆ นั่งกินสบาย
สดน้ำนะ สดน้ำตำแตง <laughs> แซ่บของแท้เลยพี่น้อง มะแข้งนี่ก็มะเขือพวงครับ มันปลูกไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังไทยเบิ่งพี่น้องมันปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนึกกันน่ะ ปลูกหลายอย่าง ปลอดสารพิษ กลางน้ำเนาะ
ต้นมะแข้งบ่เอ้ย มันก็หน่อไม้หน่อไม้ก็มี เป็นหน่อ
ไปถ่ายไปเพิ่นเมืองแล้ว
ก็ไผ่
หน่อไม้กิมซุ่ง
ตัวนี้เขาเอิ้นหน่อไม้สังไพเห็นหัวนอก หน่อไม้
หน่อไม้
โอ้ยไปมือเผ็ด
ยืนก่อนยืนประจำ
ขนาดนี้เผ็ดอิ่มแล้ว โอ้ยไว้ไว้พ่อพ่อฮะ จดแต่น้ำดอก อิ่มแล้ว
คืออะไร
กินเบิด โอ้ย เนี่ยนี่ก็พอกินอยู่ดอก พริกจะตัวนี้ยำบ่แหลกจ้าเตือน เขายำแหลกแล้วเขาแข็งดีเนาะ เฮารถเฒ่าแล้ว เอามีดมาเบิ่ง บ่ได้ บ่ได้ ไม่ก็ได้ จ้าอ่อน
มือจับมาแจ่วเลย กินหมกแตงก็แซ่บแล้ว
จำคำนี้ไงก่อน คำเสียว
แซ่บครับ กินมาเลยเว้ย
กินแต่อีสานจานบ้านเฮา เพื่อนบ้านกวนขนาดเว้ย
ไปกิน
เบิ่งสิห่อจักบาทบ่
นี่ตอนนี้ ครับหลาย หลาย
กินบ่เบิด หลายโพด
มากิโลกว่าเนาะ สั่งมากิโลกว่า โอ้ย เรียบร้อย เสียงมันนี่นะ
เขาว่าเสียจัง เสียจัง
นี่เหรอนี่เหรอ
สร้างเพื่อนบ้านก่อน
แมงวัน แมงวันหลายเนาะเจ้าถิ่นนะครับ นี่หนูเจ้า
แล้ว
ครับกะ มื้อนี้ก็ได้ ตำแตงนะครับย่างพวงนุ่มนะครับมาโอ้ยแซ่บของแท้แน่นอนครับพี่น้อง <laughs> นะครับกินกับแม่พร้อมเนาะนะครับบรรยากาศก็ อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่านะครับก็บรรยากาศดีนำนะครับกินข้าวก็แซ่บนะครับ ครับจังไดก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องฮ่องป่ง Channel นะครับ โดยดีตลอดมานะครับเนาะนะครับก็ฝากกำลังแรงใจให้เก่าด้วยครับเด้อนะครับ ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป จะได้ก็ ขอฝากกำลังแรงใจให้นำกันตลอดไปนะครับเด้อ ไปพอคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ